สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ตู่มาอีกแล้วจ้ะ วันนี้พี่ตู่ก็จะมา ผัด ผัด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  ผัดเห็ดหูหนู กับวุ้นเส้นจ้ะ อาหารวันนี้นะจ๊ะ กำลังผัดอยู่ ดูกันนะจ๊ะ เสียงอ่อยๆเลยเนาะวันนี้ นี่เห็ดหูหนูนะเนี่ย ใส่ไข่จ้ะ เห็ดหูหนูสีดำจ้ะ พริกไทย ถ้าผัดให้เด็กๆก็อย่าใส่เยอะ วุ้นเส้นวุ้นเส้น นะจ๊ะ นี่ที่เห็นเนี่ยเห็ดหูหนูนะเนี่ย มาใส่กะหล่ำ จ้ะ ก็มีกระเทียมเจียว ไข่ ทุกคนก็ผัดเป็น ใส่ซอส ไปหน่อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปจ้ะ น้ำมันหอย ถ้าเราผัด ทานเองเราก็ จ้ะกะหล่ำกะหล่ำ กะหล่ำกรอบๆ สบายดีกันหรือเปล่าจ้าเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะ มีคนมาดูเยอะเลยเมื่อวานนี้ ทำให้ พี่ตู่ก็ลืมจังเลย ถ้าเราอยากมีรสชาติเราก็คือใส่พริกลงไปนะจ๊ะ ถ้าเด็กๆก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ตุนไข่ ตุน สารพัดเมื่อวานนี้ที่ทำอยู่อ่ะ มีคนเข้ามารับชม ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้าที่เข้ามารับชมอาหารพี่ตู่เมื่อวานนี้ ใส่ ต้นหอมใส่ ใบกุ้ยช่ายหรือว่าใบต้นโอเหมือนเดิมจ้ะ ง่ายๆ ใส่เห็ดหูหนูเยอะเลยพี่ตู่อ่ะ ไม่ได้ทานมานานนะเดี๋ยวพี่ตู่จะให้ดู เห็ดหูหนู มันจะมีสีดำเนาะ แล้วก็ สีออกเหลืองๆอย่างบ้านเรา จ้ะน่าทานไหม ผัดเห็ด หูหนูใส่วุ้นเส้นจ้ะใส่ไข่ด้วยจ้ะ แต่พี่ตู่จะไม่ใส่ หัวแครอทละผักแค่นี้ก็เยอะแล้วใส่กะหล่ำ ก็โอเคละ ทานกับข้าวร้อนๆ ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อย เราทานเอง เนาะ ง่ายๆแล้ววันนี้ก็ยังมี ผัด ยังมีตุ๋น กระดูกหมูอ่อนไข่แล้วก็ ทำวุ้นเส้นแต่วุ้นเส้นมันไม่ค่อยเหลืองแล้วเพราะไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บ ไหมจ๊ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้ว ใส่ไข่3ใบพี่ตู่อะ ใส่พริกด้วยเพราะเราจะได้กินทานเผ็ดๆ เห็นไหม เห็ดหูหนูจ้า ใส่วุ้นเส้นจ้า ใส่ต้นโอใส่ต้นหอมใส่กะหล่ำจ้า แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า เดี๋ยวพี่ตู่ชิมก่อน โฆษณาอร่อยใช่ไหมจะอร่อยไหมเอ่ย แต่ว่ากับเห็ดหูหนูนี่นานแล้วนะพี่ตู่อะ ไม่ได้ทานนะ เอาตักไหม เดี๋ยวไปแอบชิมก่อน <laughs> โอ้ล่วงไปแล้ว อร่อยจ้ะ เอ้ยนี่ก็ล่วงไปแล้วอะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ สีสันน่ารับประทานโอ้ยเผ็ดดี เนี่ยลองไปทำแต่ถ้าเด็กๆก็อย่าไปใส่พริกให้เขา แต่ถ้าเรา อยากทานเผ็ดอะพริก5 เม็ด แค่นี้ก็สำเร็จจ้ะ เห็ดหูหนูกรุบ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 ดีจังเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เอาอาหารมาฝากกันจ้ะ พี่ตู่มีข้าวนิดเดียวนะเนี่ย ทานกับข้าวสักหน่อย เดี๋ยวอุ่นข้าวร้อนๆยังไม่ได้หุงข้าว แต่ในวันนี้เราก็จะมาชิมกันจ้ะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน อร่อยจริงๆนะเนี่ย ดูเห็ดหูหนูเนี่ย ยาวยืดเลยมีใครเคยเห็นมาเดี๋ยวพี่ตู่จะโชว์อย่าตกใจกันนะ บ้านเราเขาก็มีเห็ดหูหนูแบบรุ่นๆสีออกน้ำตาลเนาะ ได้สองจานแหละ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่ต้องทำอะไรละ ตู่อะ ทานแบบ อร่อยอร่อย ทำให้ลูกๆและหลานก็อย่าไปใส่พริกนะจ๊ะ แต่เนี่ยจะชอบกันเลยเนี่ย ของอร่อยจ้ะ เห็ดหูหนูจ้ะ กับวุ้นเส้นแล้วก็ไข่จ้ะ น่าทานไหมเอ่ย นี่แหละสูตรพี่ตู่ เมื่อสมัยเป็นสาวๆก็ไปเก็บเห็ดหูหนูสี มันไม่ค่อยจะมีสีแดงๆไอ้สีน้ำตาลเนาะ เห็ดหูหนูสีดำนี่มันจะกรอบกว่าสีน้ำตาลนะ หรือจะให้ดูว่าเป็นยังไงเห็ดหูหนู เห็นแล้วจะตกใจจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวโชว์เห็ดหูหนูก่อน โอ้ยสีสันน่าท้าประทานจ้ะ เด็กๆทานได้ ฝรั่งก็ทานดี คนไทยก็ทานอร่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอามาฝากเพื่อนๆจ้าวันนี้ พี่ตู่จะให้ดูอย่าตกใจนะ พี่ตู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยดู เห็ดหูหนู พี่ตู่ให้ดูชัดๆเนี่ย จริงๆเห็ดหูหนูจริงๆเนี่ย เนี่ย เขาแกะเขาเอาออกมาจากต้นไม้เห็นไหมเนี่ย มันใหญ่ขนาดนี้พี่ตู่ตกใจ พี่ตู่มันนึกว่ามันเหมือนนกค้างคาวเนี่ย เห็นไหม <laughs> เหมือนเนาะเหมือนนกค้างคาวเนี่ยแต่ไม่ใช่ อันเล็กๆเขาก็มีเนี่ยอันอย่างเงี้ย เนี่ย ทีนี้เขาตากแห้งมาใช่ไหม พี่ตู่ก็ เอาออกไปเยอะเลยทีนี้ต้องเอาไป ใส่ตู้ไว้เนี่ยมันยาวขนาดเนี้ย พี่ตู่เอามาแช่น้ำโอ้โหมันใหญ่ แต่มันเป็นเห็ดหูหนูจริงๆเขาก็เอาออกมาจากไอ้เนี่ยเห็นไหมนะเขาแกะออกมาตามต้นไม้อะแต่ทำไมอะมันเหมือนค้างคาวอะ ไอ้ที่เขาบินอะเจอ เห็นไหม แต่มันไม่ใช่ เนี่ย พี่ตู่บอกอุ้ยตายแล้วนี่มันหนังค้างคาวเหรอเนี่ย แต่ไม่ใช่มันเป็นเห็ดหูหนูเอามา ผัดแล้วมันอร่อยจริงๆยังอยู่เดี๋ยวจะให้ดูถุง เนี่ยเดี๋ยวจะพี่ตู่ให้ดูถุงเนี่ย ถุงเป็นเห็ดอย่างนี้แหละ ทีนี้ มันอยู่ในถุงเนาะ เนี่ยมันก็จะแห้งเขาตากแห้งมาเงี้ยไอเราก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้ พี่ตู่ก็ยุ่มยุ่มยุ่มใส่น้ำอุ่นน่ะนะเอามาแช่ ให้มันนั่นก่อน ตาย พอแช่แล้ว มันทำไมถึงได้ ใหญ่ขนาดนี้ เนี่ย ค้างคาวจ้ะ มีหางด้วย โอเคนะจ๊ะนี่แหละเห็ดหูหนู แต่คงจะเป็นประเทศจีนนะเนี่ย มันจะไม่ใหญ่เนี่ย แล้วมันอร่อยด้วย ตู่ชิมแล้วที่แรกก็ เดี๋ยวมาชิมกัน มันจะกรอบกรุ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 บเลย ตายมันก็ยาวขนาดนี้นี่ พี่ตู่ก็แม่ ตัด ยาวยืดเลย แล้วมันจะดังกรุบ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 นะเรากินอ่ะ พี่ตู่ทานเห็ดหูหนูให้เห็นก่อน อร่อยกรุบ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  สุดยอดเลย เผ็ดหน่อยๆ หวานนิดๆ เค็มนิดๆ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอส ทานเล่นๆก็ได้ ตู่มีข้าวอยู่หน่อย เดี๋ยวเอาข้าวมาผสม ทานเล่นๆ เพราะว่าอาทิตย์หน้าไปหาหมอต้อง ไม่ทานอะไรมาก พี่ตู่ก็ต้มถั่วแระเนี่ย เดี๋ยวใส่จานให้ดูนะจ๊ะ ถั่วแระที่เขา ของเรามันมีถั่วแระเหลืองๆเนาะ เพื่อนๆ อันนี้ถั่วแระแบบถั่วแระเขียวเนี่ย ตัวถั่วแระมาต้ม ใช้มือแหละ ยังอุ่นๆอยู่นะ ต้มเมื่อเช้าเนี่ย ต้มมาตะกี้ไม่ใช่เมื่อเช้า อยู่ว่างๆ ก็นั่งทานถั่วแระไป น่าทานไหมจ้ะ เอามาฝากนะจ๊ะ เผื่ออยากจะทานกันมั่งจ้า พอพรุ่งนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์พักผ่อน ไปหาถั่วแระมาต้มกัน ทานกับครอบครัวนะจ๊ะ แล้วก็ใครมีลูกมีหลานก็ผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่ ไปหาเห็ดหูหนูสีดำๆน่ะ จะอร่อย อร่อยจริงๆ พี่ตู่บอกอันไหนอร่อยต้องอร่อย แล้วเราก็ อาหารอร่อยอร่อย หูหนูผัดใส่วุ้นเส้น ใส่ไข่ ใส่กะหล่ำนะจ๊ะ ถั่วแระจ้ะ มาแล้วจ้า โอเคนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็อาหารง่ายๆ เอามาฝากจ้ะ แล้วก็ของเล่นทานกลางคืนกับครอบครัวนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่เมตตาที่มาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ และมาดูคลิปพี่ตู่ กันมากมาย คิดซะว่าสำหรับพี่ตู่ถึงจะ 50 กว่าคนสำหรับพี่ตู่ พี่ตู่ก็ค่อยๆไป พี่ตู่ไม่รีบไม่ร้อน ก็อยากมีเพื่อนนะจ๊ะ ก็พูดไม่ออกดีใจที่สุด มีคนเข้ามารับชมพี่ตู่ทำกับข้าว แม่บ้านเมืองนอกนะจ๊ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยใจจริงจ้ะ แม่ติ๊กก็มาช่วยดันดันดันตอนนี้ก็มีคนเข้ามารับชม และมีเพื่อนใหม่ มาหลายคนแล้วจ้ะ ขอขอบพระคุณเพื่อนใหม่ และเพื่อนเก่า รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ น้องลีนขอฝากความคิดถึงไปด้วย ถ้าไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆนะจ๊ะ พี่ตู่คิดถึงจ้ะ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เอาเอาเอาเดี๋ยวส่งท้ายอีกที อย่าลืมนะจ๊ะ ไปทำทานกันจ้ะ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อยู่กับครอบครัว ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะจ๊ะ บ๊ายบาย